อย่าถ่ายพี่แล้วกัน อะไรก็ได้อย่าถ่ายพี่ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรบ้าง ไม่ถ่ายใช่ไหม
ตอนนี้เกิดภัยพิบัติแล้วค่ะ รั่วหมดแล้ว ห้องนี้ เข้าไม่ได้
ติดต่อจ้ะ
ห้องนี้เข้าไม่ได้ ปิดยัง ไม่รู้อ่ะ นี่ห้องนี้เปียกแล้วค่ะ ช่วยด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ
เอา แล้วแต่ครับ แล้วแต่ ถ้างั้น
คืนนั้นพอดีว่ากำลังเล่นโทรศัพท์กันอยู่อะค่ะ ราวๆประมาณทุ่มครึ่ง
ใช่ค่ะ
เกือบๆ 2 ทุ่มแล้วก็เล่นโทรศัพท์อยู่สักพัก ไฟดับแป๊บเดียวแล้วก็ได้ยินเสียงแบบฝนตกก่อนแล้วก็ลมแรงมากใช่ไหมลมแรงแบบรู้สึกได้เลยค่ะว่าลมมันแรงแล้วก็พอสักพักไฟดับปุ๊บได้ยินเสียงแบบ
ฝนตกฝนตกไฟดับค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างงี้เลยค่ะใช่
เสียงหลังคา
อืมใช่
วุบ
คือหลังคาบ้านพักครู
ค่ะ หลังคาบ้านพัก
ใช่ค่ะ ว่ามีอะไรอยู่ข้างบนไม่แน่ใจ
ใช่ ตอนแรกยัง
มันสั่น
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรที่เสียงอะค่ะยังไม่รู้ใช่แต่ก็คิดว่าน่าจะหลังคาแล้วล่ะค่ะแล้วก็สักพักนั้นฝนรั่วเข้ามาในห้องเลยเหมือนตกเข้ามาแบบฝนตกเข้ามาในห้องเลยอืม
ใช่ เพดานน้ำย้อยตามร่องเลยอะค่ะ
ใช่เออมันเป็น3ห้องติดกันอย่างงั้นน่ะค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อครับ
ใช่ก็คือโดนหมดเลย3ห้องโดนหมดเลย นอนไม่ได้แล้วกลัวฝ้ามันถล่มลงมาค่ะเพราะว่าคืนนั้นรับน้ำ
ใช่ค่ะ
ณวินาทีนั้นเรา
ออกมาดูเลยค่ะ
ต้อง
รู้สึกยังไงบ้าง
เตรียมของ <chuckles>
ตอนนั้นเราขนของก่อนเนาะเราเออเอาของหนีน้ำก่อนใช่
ใช่ขนของหนีน้ำก่อนอันดับแรกให้ออกจากห้องที่เปียกก่อนอะค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ขนของตัวเองย้าย เพราะกลัวจะลงมา เพราะอมน้ำอะค่ะ
อืมแล้วก็ทีนี้ก็เลยบอกกันว่าเฮ้ยเราเอาของมีค่าออกมาก่อนดีกว่าไม่รู้ว่าอะไรยังไงทีนี้สะพาย่โน้ตบุ๊กบ้างเอกสารบ้างโน้ตบุ๊กนี่สำคัญเลย <laughs> เอกสารบ้าง
ใช ใช่ ๆ ๆ ออกมาก่อนเอาชีวิตก่อน <chuckles>
iPad โทรศัพท์แล้วก็พอลงมาชั้นล่างอะค่ะเห็นน้ำเข้ามาในบ้านแล้ว
ใช่ ใช่
เห็นน้ำเข้ามาอะไม่ได้แล้วก็ทีนี้ก็เลยตะโกนกันเฮ้ยออกๆต้องออกแล้วต้องออกแล้วก็เลยออกกันมาอยู่ตรงนั้นน่ะค่ะโรงอาหารนั่งตั้งหลักอยู่ว่าจะไปนอนไหนคืนนี้เพราะว่ารู้สึกว่าภายในบริเวณโรงเรียนมันไม่ปลอดภัยเลยอืมไฟดับด้วยใช่ไหม
ก็หนี ออกมาได้แล้ว โรงอาหารน่ะค่ะ ฝนก็ตกนะคะตอนนั้น ใช่ ไฟดับ
ไม่มีไฟอะไรเลยก็เลยรู้สึกว่าเราจะไปนอนไหนนอนไหนดีแล้วก็วนๆกันอยู่แล้วก็มันมีครูผู้ชายคนหนึ่งอะค่ะแกก็มาเดินสำรวจว่าอะไรบ้างเสียหายก็เห็นต้นไม้ล้มหลังคาตรงนั้นหายอะไรตรงนี้หายแกก็ถ่ายรูปก็เลยแบบงั้นไปนอนบ้านห้องอนุบาลก่อนอืม
ที่ห้องอนุบาล 3 อะค่ะ
ตอนนี้
สรุปภาพรวมอะไรได้รับความเสียหายยังไงบ้างครับ
ส่วนใหญ่ที่ได้รับความเสียหายก็คือจะเป็นหลักๆก็คืออาคารเรียนของอาคารอเนกประสงค์นะคะคือไปทั้งหลังเลยกระเบื้องนะคะแล้วก็ต้นไม้นะคะแล้วก็สนามเด็กเล่นนะคะก็คือพังไปเลยนะคะก็หลายตัว นะคะแล้วก็ บ้านพักครูนะคะบ้านพักครู3หลังก็หลังคาไป นะคะซึ่งคุณครูก็ไม่สามารถที่จะได้ อาศัยนอนในช่วงกลางคืนได้นะคะแล้วก็วันนี้ทางเขตพื้นที่ก็ได้ประเมินได้เข้ามาประเมินสิ่งของที่ได้รับความเสียหายค่ะแล้วก็ได้ดำเนินการในการทำการซ่อมแซมต่อไป